ใครจะคิดว่าเด็กสาวที่ภายนอกดูสดใสร่าเริงคนนี้ จะเคยเป็นเหยื่อในคดีแก๊งลักเด็ก จนพลัดพรากจากพ่อแม่กว่า 20 ปี หลายๆคนคงรู้จักน้องเต้าหู้ อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีนที่โด่งดังในประเทศไทยค่ะ แต่คงไม่มีใครเคยรู้เลยว่า เธอจะมีอดีตที่แสนจะเจ็บปวดจนแทบจะอยากลืมไปตลอดชีวิต เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยผ่านโซเชียลของน้องเต้าหู้เองค่ะ เธอยอมเล่าอดีตที่ปกปิดมานานกว่า 20 ปี เพราะอยากตามหาครอบครัวที่แท้จริงของเธอให้พบ ก่อนที่จะสายเกินไป ความทรงจำสุดท้ายเกี่ยวกับครอบครัวที่แท้จริง เธอจำได้ว่าที่บ้านมีพ่อแม่พี่สาว2คนและพี่ชาย1คนค่ะ และเธอเป็นลูกคนสุดท้อง แม้จะจำชื่อจริงหรือบ้านเกิดไม่ได้ แต่สิ่งที่จำได้ดีคือพ่อแม่รักเธอมากๆ หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน เธออยู่กับพ่อค่ะ พ่อมักพาเธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนด้วยกัน จนวันหนึ่งพาไปที่ร้านขายทีวีในย่านการค้า และให้เรียกผู้หญิงคนหนึ่งว่าแม่ นั่นก็คือแม่เลี้ยงของเธอนั่นเองค่ะ แม่เลี้ยงรักเธอมาก มักจะซื้อกระโปรงรองเท้าให้เสมอ เธอมักจะวิ่งเล่นในร้านตลอดค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เล่นอยู่นอกร้าน มีคุณป้าแปลกหน้าคนหนึ่ง เข้ามาทัก และชวนเธอไปเล่นที่สนุกสนุก ด้วยความไร้เดียงสา เธอก็ขึ้นรถไปกับป้าคนนั้นค่ะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เธอถูกพาตัวไปและถูกเปลี่ยนมือหลายทอด ก่อนที่จะถูกขายให้กับพ่อเลี้ยงคนปัจจุบัน วันนั้นเธอยังจำได้ดี ป้าคนนั้นพาเธอไปที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง แล้วถ่ายรูปส่งให้พ่อเลี้ยง แต่หลายปีต่อมา เธอก็เจอรูปนั้นในโซเชียลของพ่อเลี้ยงค่ะ เธอจึงแอบเซฟเก็บไว้ เพราะรู้ว่านั่นคือหลักฐานชิ้นสำคัญ หลังจากที่พ่อเลี้ยงซื้อเธอไป เธอก็ถูกส่งไปอยู่กับพี่สาวของพ่อเลี้ยงค่ะ นั่นก็คือคนที่เธอเรียกว่าป้า ป้าใช้เธอทำงานบ้านอย่างหนัก โดนตีถูกดุด่าแทบทุกวัน อาหารหลักก็คือหมั่นโถกับซุปแป้ง หนำซ้ำยังเจอการล่วงละเมิดจากลุงในบ้านค่ะ จนเธอเคยคิดสั้นถึง4ครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ พอเธอเริ่มโตขึ้น สิ่งที่สะเทือนใจอีกครั้ง คือเธอถูกลวนลามโดยพ่อเลี้ยงค่ะ วันนั้นเธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านจนเกือบคิดสั้นอีกครั้ง แต่ก็ยังมีคุณน้าใจดีคนหนึ่งมาช่วยเธอไว้ จนได้ให้ชีวิตใหม่กับเธอค่ะ คุณน้าคือคนแรกที่ทำให้เธอได้สัมผัสความรักแบบแม่อีกครั้ง น้าดูแลเธอจนวันสุดท้ายของชีวิตก่อนที่จะจากไปด้วยโรคร้าย และมอบบ้านหลังนี้ให้เป็นมรดกของเธอ ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา น้องเต้าหู้เดินทางกลับไปที่ประเทศจีนค่ะ เพื่อแจ้งความและเก็บตัวอย่าง DNA เพื่อเทียบกับฐานข้อมูลเด็กหาย เธอบอกทั้งน้ำตาว่าไม่รู้ว่าพ่อแม่จริงๆจะลืมเธอไปหรือยัง แต่เธอก็ไม่เคยลืมว่าเคยถูกรักมากแค่ไหน คดีของน้องเต้าหู้เป็นเพียงหนึ่งในหลายแสนคดีเด็กหายในจีนค่ะ และมีเพียงหลักพันเท่านั้นที่ได้กลับมาพบครอบครัวจริงๆ กฎหมายจีนยังคงจัดคดีลักเด็ก เป็นคดีที่ร้ายแรงและมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตค่ะ แต่ฝันร้ายของเหยื่อหลายๆคนก็ยังไม่ได้รับการเยียวยา กว่า 20 ปีที่ถูกพรากจากครอบครัว ขอให้การรอคอยวันนี้ไม่สูญเปล่านะคะ และขอให้เรื่องราวของเธอกลายเป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์และภาวนาให้เธอได้กลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวจริงๆอีกครั้งค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง